สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมทางช่อง YouTube ตาเกิดพารวยที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ตาเกิดพารวยก็พามาส่อง เลขสลากลอตเตอรี่ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ประจำงวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งหน้าปกสลากก็ เป็น วันแรงงานแห่งชาตินะครับ Labor Day นะครับ ซึ่งหน้าปกสลากนะครับก็จะมีผู้ชายสามคนนะครับ ผู้ชายสามคนนะครับ คนนี้ถือ กุญแจ ปากตายนะครับ คนนี้ ถือสมุด จะเป็นช่างวิศวกรนะครับ คนนี้ก็อาจจะเป็นคนงานก่อสร้างนะครับคนนี้เป็นช่างซ่อมนะครับ แล้วก็มีท่อแป๊บ นะครับ ซึ่งผู้ชายนะครับตัวแทน ของตัวเลขก็คือเลขแปดนะครับ ในส่วนของ อุปกรณ์ช่างนะครับ ก็มีกุญแจหนึ่งเล่มสมุด อ่าแล้วก็ท่อเป็นท่อแป๊บนะครับ ซึ่ง รวมๆกันนะครับแล้วก็หมวกนะครับหมวกสามใบนะครับ ก็เป็นแปดสาม หนึ่งนะครับ เป็นวัตถุตามหน้าปกนะครับคือเลขปริศนาคือแปดสามหนึ่งนะครับ ในส่วนตัวเลขที่ซ่อนไว้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นอยู่ในท่อแป๊บนะครับซึ่งเป็น เลขสองสี่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะ หยุดภาพนิ่งให้ดูนะครับตรงนี้นะครับสองสี่หนึ่งนะครับ วันแรงงานแห่งชาตินะครับมันก็ มีเลขมงคลที่ คนส่วนมากนะครับนิยมซื้อเก็บ ไว้ซื้อสะสมซื้อ อ่าเพื่อเสี่ยง ดวงดูนะครับนะครับมันตรงกัน กับวันประสูติของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้า ทีปังกรรัศมีโชตินะครับซึ่งประสูติเมื่อวันที่ยี่สิบเก้า เมษายนสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ อายุท่านก็คือสิบหก ปีนะครับเลขมงคลก็คือสองเก้า หนึ่งห้า สิบหกแล้วก็สี่แปดนะครับ แล้วเลขมงคลอีกชุดหนึ่งนะครับก็เป็น วันครบรอบพระราชพิธีพระบรมราชาภิเษกของ สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับซึ่ง เลข เก้าศูนย์สี่นะครับเป็นเลขประจำเลขรหัสประจำตัวของพระองค์ท่านนะครับ ในส่วนของเลข คิว อาร์ Code นะครับ เลข คิว อาร์ Code นะครับ ก็มันจะอยู่ ทางด้าน ซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับ จะมีเลข หกหนึ่งนะครับนี่หกหนึ่งนะครับ แล้วก็ หกเจ็ดสามนะครับ เลข คิว อาร์ Code ทางด้านนี้นะครับเดี๋ยวผมจะหยุดเป็นภาพนิ่งให้พี่น้องได้ ดูนะครับหรือว่าพี่น้องเห็นต่างยังไงก็ ลองส่องลองตามดูนะครับ ในส่วนของตัวเอสเองนะครับ ซื้อสลากมา ทำคลิปในวันนี้นะครับเป็นสลากจริงนะครับผมจับมา สองชุดด้วยกันนะครับ เป็น ชุดที่หนึ่งนะครับ เป็นสามศูนย์แปด ห้าเก้าสองแล้วก็ ชุดที่สองก็คือแปดหนึ่งเก้า ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับ ซึ่งเลขเก้าเจ็ดนะครับเป็น เลข ปฏิทินคำชะโนดนะครับ เป็นเลขที่กำลังฮอตกำลังฮิตที่คนกำลัง ตามหาอยู่นะครับแต่ผมก็หยิบมาได้นะครับ เพื่อ เป็นการเสี่ยงซื้อนะครับเพราะว่าอีก ไม่กี่วันนะครับเลขเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านี่ก็คงจะไม่มีในแผงนะครับ ถ้าไม่รีบซื้อท่านก็จะไม่ได้นะครับ ส่วนน้ำปกสลากในวันนี้ในวันนี้นะครับผมตาเกิดพารวยก็ขอให้ พี่น้องเฮงๆรวยๆนะครับถูกหวยกันทั่วหน้านะครับปลอดโรคปลอดภัย จาก โควิด สิบเก้า นะครับในรอบนี้นะครับหลังสงกรานต์นะครับ หลังจาก เสร็จสิ้นวันสงกรานต์แล้วก็จะเข้าสู่ช่วงฤดูการทำนานะครับซึ่ง ปีนี้นะครับอากาศ แถวภาคอีสานนะครับไม่ร้อนฝนตก ต้องตามฤดูกาลนะครับ เสียอย่างเดียวนะครับเงินไม่ค่อยมีใช้ นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่ติดตามรับชม ที่ติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องตาเกิดพารวยด้วยนะครับขอบคุณครับ